นางเอกดัง ใบหม่อนกิติยา จิตภักดี เผยสาเหตุจริงที่คบกับนักแสดงดังอย่าง แจ็คแฟนฉัน จนเกิดเรื่องฮือฮาเซอร์ไพรส์ทั้งวงการ กลายเป็นเรื่องฮือฮาอย่างมากเมื่อ แจ็คแฟนฉัน ประกาศเปิดตัวแฟนใหม่กลางอินสตาแกรม ดีกรีนางเอกช่องดังอย่าง ใบหม่อนกิติยา จิตภักดี นางเอกสาวป้ายแดงจากทางช่องแปด พร้อมระบุข้อความว่า รักเธอนะ ใบหม่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณที่ทำให้เราหยุดเที่ยว แอท ไบมอน ดอท เค เจ ล่าสุดนางเอกดังเผยสาเหตุที่คบกับนักแสดงดังอย่าง แจ็คแฟนฉัน จนกลายเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ทั้งวงการ โดยเธอนั้นได้กล่าวว่า ชอบพี่แจ็คเพราะเป็นคนอารมณ์ดี จิตใจดีดูแลดีน่ารักอยู่ด้วยแล้วมีความสุขส่วนตัวเป็นคนชอบจ้ำม่ำตลกอยู่ด้วยแล้วไม่เครียด แล้วพี่แจ็คตรงสเปคพอได้รู้จักก็ไม่ได้เป็นตามข่าว เขาพูดเองว่าเขาจริงจัง ในส่วนเรื่องห้ามพี่แจ็คลงอ่างจริงๆไม่เชิงห้ามแต่บอกเขาว่ามีหนูแล้วจะลงอ่างทำไม เก็บเงินไว้ดีกว่าเรื่องนี้หนูไม่ได้เปลี่ยนใครไม่เคยบังคับว่าเลิกเที่ยว แต่พี่แจ็คเป็นคนพูดเองว่าจะเลิกเที่ยวเอง จะไม่นอกลู่นอกทางเพราะให้เกียรติเรา เขาจะปรับเองเพื่อเรา